ประวัติเทพเจ้าไท้เอี้ยงแชกุนและไท้อิมเหนียวเหนียว หรือเทพพระอาทิตย์พระจันทร์ ตามหลักโหราศาสตร์จีนแล้ว ถือเป็นดวงดาวที่เกื้อหนุนดวงชะตาชีวิต ในหลักศาสนาถือว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ คือพระสุริยโพธิสัตว์ และพระจันทรโพธิสัตว์ ในความเชื่อของพุทธมหายานเชื่อว่าท่านคือพระอัครสาวกของพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า ส่วนในความเชื่อของศาสนาเต๋า เชื่อว่าท่านเป็นตัวแทนของพลังหยินและหยาง ไท้เอียงแชกุนหรือเทพพระอาทิตย์ ในความเชื่อของฝ่ายเต๋า เชื่อว่าไท้เอียงแชกุนหรือไท้เอียงกง เป็นเทพเจ้าแห่งพลังหยาง เป็นตัวแทนของความเข้มแข็ง ความสว่าง และเพศชาย ตามตำนานความเชื่อ หลังจากเสร็จศึกในเรื่องห้องศิลป์แล้ว เจียงจือหยาได้รับองค์การสวรรค์จากหยวนสือเทียนจุน ให้แต่งตั้งสถาปนาเทพเจ้าต่างๆ และได้สถาปนาไท้เอียงแชกุน หรือเทพอาทิตย์ มีหน้าที่รักษาดวงอาทิตย์ โดยได้รับสักการะบูชาต่อมาในลัทธิเต๋าหรือศาสนาเต๋า ส่วนฝ่ายพุทธมหายานเชื่อว่า ดาบไท้เอียงเป็นหนึ่งในยี่สิบสี่ธรรมบาลโพธิสัตว์ในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ที่คอยรักษาพระธรรมและคุ้มครองพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และนอกจากนี้ยังเชื่ออีกว่าไท้เอียงแชกุน คือหยิกหัวพอศักดิ์หรือพระสุริยประภาโพธิสัตว์ อัครสาวกพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า รูปลักษณะของท่านเป็นเทพที่มีร่างกายสีแดงเข้ม หนวดเคราสีแดง มีดวงตาที่สามบนหน้าผาก มือหนึ่งถือแส้ และอีกมือหนึ่งถือดวงอาทิตย์ วันรำลึกถึงท่าน ตรงกับวันขึ้นสิบเก้าค่ำเดือนสามตามปฏิทินจันทรติของจีน ส่วนองค์ไท้อิมเหนียวเหนียวหรือเทพพระจันทร์ ประวัติและตำนานแตกออกเป็นหลายอย่างด้วยกัน ความเชื่อแรก ตามวรรณกรรมห้องศิลป์ที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย ตอนสุดท้าย เจียงจือหยาได้สถาปนาเทพเจ้าสามร้อยกว่าองค์ และหนึ่งในนั้นมีชื่อว่าไท้อิมแชกุนหรือไท้อิมเหนียวเหนียว ซึ่งเป็นเทพแห่งดวงจันทร์ ซึ่งตำแหน่งนี้ถูกสถาปนาให้กับเจียงฮองเฮา มเหสีของโจอ๋องแห่งราชวงศ์ซาง แต่โดยตำนานที่ถือว่าดังมากๆของจีน นั่นก็คือโฮอี้ยิงดวงอาทิตย์ตกและช้างเอ๋อได้ลอยไปติดอยู่บนดวงจันทร์ ทำให้คนทั่วไปรู้จักช้างเอ๋อมากกว่า และยิ่งช้างเอ๋อเป็นผู้หญิงอีก ภายหลังเลยถูกยกฐานะให้ช้างเอ๋อเป็นเทพเจ้าไท้อิมเหนียวเหนียวตามไปด้วย วันน้อมรำลึกถึงท่าน ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด ตามปฏิทินจันทรติของจีน หรือตรงกับวันไหว้พระจันทร์นั่นเอง และนอกจากนี้ความเชื่อในฝั่งพุทธมหายานยังเชื่ออีกว่า พระโพธิสัตว์ที่ดูแลดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ คือหยิกกัวพอศักดิ์หรือพระสุริยประภาโพธิสัตว์ อัครสาวกเบื้องซ้ายของพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า ทรงเปรียบเสมือนแสงแห่งปัญญาที่เจิดจรัส และมีความอบอุ่น ให้สรรพสัตว์ตื่นขึ้น รู้แจ้งเหมือนพระอาทิตย์ ส่วนอีกองค์คือพระจันทรประภาโพธิสัตว์ หรืออวยกวงพอศักดิ์ อัครสาวกเบื้องขวา ทรงเปรียบเสมือนแสงแห่งความเมตตากรุณาที่ลมเย็นและใสสะอาด สามารถเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิด ให้สรรพสัตว์ที่หลงผิดได้รู้แจ้ง เหมือนได้พบความสว่างในยามค่ำมืดราตรี นี่คือประวัติของเทพเจ้า พระอาทิตย์และพระจันทร์ในความเชื่อของจีนทั้งฝ่ายศาสนาเต่าและฝ่ายพุทธมหายานนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเรา และกดติดตามให้เราในทุกช่องทางด้วย วันนี้ช่อง Peang-An Channel ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ